พบกับรายการมองกลับด้านนะครับกับผมกริชพลเดชวิสัยนะครับทางช่องทาง Facebook นะครับดรกริชพลเดชวิสัยแล้วก็ YouTube กริชโพสต์ชาแนลนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ตามศัพท์ทางการนะครับก็คือเมียนมานะครับแต่ผม จะพูดว่าพม่านะครับคำว่าพม่ากับเมียนมาก็คือคำคำเดียวกันนะครับแต่ พม่า มันสะใจมันมัน กว่ากันนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในของประเทศเขานะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทย นะครับ จะถูกจะผิด มันก็เป็นเรื่องของเขานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รู้รายละเอียด เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ของคดีนี้นะครับในการประหารชีวิต นักโทษสี่คนนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ประหารชีวิตเล่นๆนะครับคือประหารชีวิตจริงๆเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยการแขวนคอ นักโทษทั้งสี่คนเรียบร้อย ไปแล้วนะครับคือเสียชีวิตไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงนะครับก็ในฐานะสี่คนนี้เป็นนักเคลื่อนไหวนะครับ ในการเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นนักเคลื่อนไหว ในการ ต่อต้านรัฐบาลนะครับมาอย่างยาวนานนะครับ สองคนนั้น ก็อยู่เคียงข้างองซานซูจีนะครับคนหนึ่งก็เป็นสส แล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นนักร้องชื่อดังนักร้องชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นสส แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวนะครับทำงานด้านนี้มาอย่างยาวนานในฐานะผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักเคลื่อนไหว ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำมา อย่างต่อเนื่องนะครับในแง่มุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่ พวกเราไม่รู้หรอกครับว่าผมทำอะไรมาบ้าง นะครับ ก็เลยเห็นอกเห็นใจและเข้าใจ คนเหล่านี้ที่ถูก ประหารชีวิตไป ครับมารู้จักเขาเหล่านี้กันก่อนนะครับสี่คน นะครับ คนแรกก็คือคุณเพียวนะครับคุณเพียวเซยา นะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง ถูกกล่าวหาว่าเป็นบุคคลสำคัญ ในเครือข่ายโจมตีก่อการร้ายในนครย่างกุ้งนะครับ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศ เพียวเซยา ตอนี่นะครับเป็นนักดนตรีฮิปฮอปนะครับฮิปฮอปก็คือ ดนตรีมันไม่ใช่เพื่อชีวิตนะครับมันคล้ายๆเพื่อชีวิตแล้วมันก็จะบอกกล่าวเรื่องราว ของช่วงเหตุการณ์นั้นๆนะครับฮิปฮอปนี้ จะเป็นนิยมชมชอบเริ่มแรกมาจากอเมริกานะครับโดยเฉพาะ คนผิวสีก็จะเป็นนักร้องฮิปฮอปนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คำใน เพลงนะครับจะมักจะเป็นคำหยาบคาย นะครับก็ฟังแล้วก็ได้อารมณ์แบบหนึ่งนะครับ คุณเพียวเนี่ยนะครับ เป็น นักดนตรี ฮิปฮอปแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับถูกจำคุก มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วพอครั้งนี้ ก็ถูกประหารชีวิต อีกคนหนึ่งนะครับคือจอมินยูนะครับอันนี้ก็เป็นนักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยอายุห้าสิบสามปีครับ เราจะรู้จักกันในชื่อโกจิมมี่นะครับข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการก่อการร้าย จอมินยูเป็นหนึ่งในผู้นำกลุ่มนักศึกษานะครับรุ่นที่แปดสิบแปด ที่เคยลุกฮือต่อต้านการปกครองของทหารในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาถูกขึ้นบัญชีเป็นบุคคลที่ทางการต้องการตัวนะครับเพราะ คุณจอนี่ชอบโพสต์ ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับกล่าวหา แล้วก็ปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบในพม่านะครับ ถูกกล่าวหาเป็นผู้ก่อการร้าย รวมถึงการโจมตีด้วยกับระเบิดโจมตีแบบกองโจรในชุมชนเมืองนะครับ นี่ก็คือคุณจอมินยู นะครับ ส่วนอีกสองคนนะครับก็คือคุณเหล่าเมียวอ่องแล้วก็คุณอ่องตุลสอนะครับ สองคนนี้ถูกตัดสินในคดีทรมานและสังหารผู้หญิงรายหนึ่งนะครับก็คือ ฆ่าผู้หญิงรายหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีที่แล้วเองครับโดย สองคนนี้กล่าวหาผู้หญิงคนที่สองคนนี้ร่วมกันฆ่าว่าเป็นสายลับของทหาร นะครับ สี่คนนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วเรามาดูความเคลื่อนไหวนะครับของประเทศต่างๆบ้างที่มี ต่อการประหารชีวิตครั้งนี้ สถานทูตสถานทูตสหรัฐนะครับในพม่านะครับก็ออกมาแสดงความเสียใจ ต่อการ ถูกประหารของชายสี่คนนี้และเสียใจต่อครอบครัวนะครับ แล้วก็ได้กล่าวประณามการตัดสินประหารชีวิต มีข้อความว่าอันนี้แปลเป็นไทยนะครับ เขาขอเราขอประณามการประหารชีวิตของรัฐบาลทหารต่อผู้นำที่สนับสนุนประชาธิปไตย และเจ้าหน้าที่ที่มาจากการเลือกตั้งจากการใช้เสรีภาพขั้นพื้นฐานของพวกเขา นะครับนั่นคือ สถานทูตสหรัฐในพม่า ส่วนจีนนะครับจีนซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของพม่า นะครับโดยโฆษกกระทรวงต่างประเทศ กล่าวว่า ทางจีนนะครับไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นนะครับก็คือไม่ได้กล่าวอะไรเลยนะครับ ไม่กล่าวคือไม่ยุ่งเกี่ยวไม่สนใจไม่ประณามไม่ชื่นชมนะครับ ส่วนญี่ปุ่นครับ รัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นนะครับกล่าวว่าการประหารชีวิตซึ่งจัด ซึ่งขัดกับการเรียกร้องของญี่ปุ่นที่ต้องการข้อยุติอย่างสันติ ตลอดจนต้องการให้ปล่อยตัวนักโทษ จะยิ่งทำให้พม่าถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นนะครับ ญี่ปุ่นก็ไม่เห็นด้วย นะครับคนสำคัญนะครับ ฮุนเซนนะครับนายกรัฐมนตรี ของกัมพูชานะครับซึ่งเป็นประธาน ประธานอาเซียนนะครับก็คือเป็นประธานหมุนเวียน ของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับคืออาเซียน ก็ได้ทำหนังสือนะครับวิงวอน ถึง พลเอก อาวุโสมินอองไลน์นะครับผู้นำรัฐบาลทหาร ว่าขอให้อย่าลงโทษประหารชีวิตของนักโทษทั้งสี่คนนั้น แต่ ก็ไม่ฟังนะครับไม่ฟังก็ถูกประหารชีวิตไป เรียบร้อยแล้ว นะครับสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงนะครับมันเป็นเรื่องกิจการภายในของประเทศพม่า แต่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่า โทษการประหารชีวิตนะครับของประเทศไทยก็ยังมีอยู่ แต่ในประเทศไทยนั้นไม่ได้มีการประหารชีวิตมานานมากแล้ว เพราะว่าคนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตก็ถูกส่งไปที่เรือนจำนะครับ จากนั้นก็รอการประหารชีวิต การที่ นักโทษที่ถูกประหารชีวิตพอไปอยู่ในเรือนจำนะครับก็ไม่ได้มีจิตใจปกตินะ ก็จะหวาดผวานอนไม่หลับ เพราะว่า ไม่รู้จะมีคนมาเรียก ผู้คุม จะมาเรียกวันไหน เพื่อที่จะไปรับโทษประหารชีวิต แต่ก็รอแล้วรอเล่าจน มีโอกาสได้รับอภัยโทษ นะครับเวลามีเหตุการณ์สำคัญของประเทศ การถูกโทษประหารชีวิต ถ้ายังไม่โดนประหารชีวิตมีการอภัยโทษและถ้าหนึ่งในผู้ ถูกลงโทษ ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มี เป็นนักโทษที่อยู่ในข่ายที่จะได้ลดโทษ จากโทษประหารชีวิตก็จะลดโทษลงเหลือ ตลอดชีวิต ฟังนะครับ คนที่ถูกโทษประหารชีวิต พอถูกลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต ความรู้สึกเหมือนกับพ้นโทษยังไงอย่างนั้นครับ เพราะว่าไม่ต้องนอนผวาแล้ว ไม่รู้พรุ่งนี้จะโดนเอาไปประหารไหม ไม่รู้พรุ่งนี้มันจะมีชีวิตอยู่ไหม วิตกกังวลนะครับ เป็นวันเป็นเดือน เป็นปีนะครับ ถ้ายังไม่โดนประหารชีวิต จนมีคำสั่งลดโทษก็โล่งอกเลย ก็พอลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ทำไปเรื่อยๆก็จะลดโทษอีกที เหลือยี่สิบปี เหลือสิบปี ไปมาก็ห้าปีออก เจ็ดปีออก สิบปีออกนะครับ นี่ก็เป็นกฎหมายในประเทศไทยนะครับ แต่ประเทศพม่าประหารชีวิตแล้วก็ประหารชีวิตเลย แล้วครั้งนี้ก็นานแล้วนะครับ เป็นทศวรรษแล้วนะ ที่ไม่มีการประหารชีวิตในพม่าเช่นกันนะครับ แล้วสิ่งที่อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ไม่ว่าที่จะประเทศพม่าหรือประเทศไทย ถ้าเราเคลื่อนไหวตามหลัก ตามกฎกติกานะครับ รัฐบาลไม่ว่าจะรัฐบาลทหารพม่าหรือรัฐบาลในประเทศไทยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษประหารชีวิตใครทั้งสิ้น แต่กรณีของนักโทษสี่คนที่พม่านั้นข้อกล่าวหา พม่าเขาบอกว่าเขามีการตัดสินมีกระบวนการยุติธรรม ว่าแต่ละคนนี่มีความผิดอย่างไรนะครับ สองคนแรกก็เป็นผู้ก่อการร้ายเคยมีการทำร้ายมีการฆ่าคนนะครับ แล้วสองคนหลังนี่ก็คือฆ่าคนฆ่าผู้หญิง ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับ แล้วก็ไม่รู้เป็นสายลับจริงหรือเปล่านะครับ เขาก็ให้ความเห็นอย่างนี้ว่าสี่คนนั้นมีความผิดจริง แต่คือคนก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ เพราะรัฐบาลทหารที่มาจากการรัฐประหารก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ก็ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวนักโทษสี่คนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การเมืองในพม่าจะเป็นอย่างไรก็ก็ไม่เกี่ยวกับบ้านเรา แต่จะว่าไม่เกี่ยวทีเดียวเลยก็ไม่ได้ เพราะมันก็อยู่แผ่นดินติดกัน มันอยู่ในอาเซียนด้วยกัน มันก็จะมีผลกระทบบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนในประเทศไทยก็ไม่มีการประหารชีวิต แต่การที่เคลื่อนไหว ในเรื่องการเมืองการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยก็ยังทำอยู่ได้ทำได้ถ้าอยู่ในกรอบ แล้วก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจา นะครับถ้าไปหมิ่น สถาบันเมื่อไหร่ก็จะโดน จับ นะครับโดนติดคุก อันนี้แต่ละคนก็เขาก็มีความคิดของตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับหลายคนเขาก็ยอมติดคุก หลายคนเขาก็มีอุดมการณ์อันแรงกล้าเพราะว่าคน ที่เคลื่อนไหวทางนี้นะครับผมชื่นชมผมยกย่องทุกคน นะครับตั้งแต่สมัยตุลามหาวิปโยคสมัยพฤษภาธมิฬ นะครับแล้วก็มาถึงสมัยใกล้ๆนี้ตั้งแต่พันธมิตร นะครับพันธมิตรก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลกับคุณจำลองศรีเมือง นะครับแล้วก็มาถึงนปชนะครับคุณ ณัฐวุฒิ คุณจตุพรนะครับ แล้วก็มาถึงกปปสคุณสุเทพ นะครับ คือแกนนำเราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับแต่พูดถึงคนที่อยู่ เคลื่อนไหวลากๆคือ มวลชน ประชาชนกลุ่มคนพวกนี้มีอุดมการณ์อันแรงกล้า นะครับไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ออกมาเรียกร้อง ด้วยใจล้วนๆแต่กลุ่มแกนนำอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า แต่ผมยกย่องเชิดชู กลุ่มคนกลุ่มล่างๆที่เคลื่อนไหว นะครับและตอนนี้ก็มาเป็นกลุ่มสามนิ้ว ครับ ก็มันก็ต้องมีแบบนี้นะครับในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมันก็ต้องมีม็อบบ้าง แต่ก็ถ้าไม่เกินเลยถึงขั้น นองเลือดถึงขั้นทำร้ายกันก็ ก็พอจะ อารมณ์อร่วย กันไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณ มากๆนะครับกับการติดตามชม ไลฟ์ของผมในวันนี้นะครับผู้ที่แสดงความคิดเห็นมานะครับผมก็น้อมรับนะครับบางคนก็เขียนมายาวเลย คนที่ไม่ชอบผม ก็เขียนมาดีเกือบจะดีเขียนไปเขียนมาชักเพี้ยนเพียนเกือบชักแบบใช้คำไม่ค่อยสุภาพก็ไม่เป็นไร ถ้ามีความสุขก็ทำนะครับ ผมพร้อมที่จะเป็นที่ระบาย ของทุกคน เสมอ นะครับ ผมไม่มีนโยบายที่จะบล็อกใครแต่ บางทีแอดมินเขาทนไม่ไหวเขาก็บล็อกอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ผมบอกแอดมินว่า ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรง ก็อย่าไปบล็อกเขาเพราะว่าถือว่าเป็นการทำบุญ เป็นการทำทานนะครับถ้าเขามีความสุขในการมาด่าเราอย่างด้วยคำหยาบๆคายๆมาเรียกไอ้บ้าง มาด้อยค่าเราบ้างแต่ถ้าเขามีความสุขก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร ผมก็น้อมรับเพราะถือว่า ก็มีบุญคุณกับผมเหมือนกันที่สามารถฟังคลิปของผมจบทั้งคลิปสิบกว่านาที แล้วก็มาคอมเมนต์ด่า นะครับแต่คนที่ฟังไม่จบแล้วมาคอมเมนต์ด่าผมถือว่า ไม่แฟร์ไม่แมนนะครับอย่างน้อยขอให้ฟังให้จบก่อน แล้วค่อยมา ด่ากัน นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง จริงๆนะครับแล้วก็ หลายคนก็บอกว่ามาสร้าง พ่อปู่แม่ย่าทำไม นะครับผมก็ตอบกลับไปว่าแล้วทำไมต้องไม่สร้างพ่อปู่แม่ย่านะครับคือผมจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์มันเป็นเรื่องของผม ทำไมไม่ทำอย่างนู้นดีกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ดีกว่า ก็ พวกคุณอยากทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ผมอยากจะสร้าง พ่อปู่แม่ย่านะครับแล้วพวกคุณก็ไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรมาบ้างสิ่งที่พวกคุณบอกว่าทำไมไม่ทำนู่นทำนี้ผมทำมาหมดแล้วครับ แล้วผมก็ทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้อันนี้เป็นความศรัทธาส่วนตัวของผม นะครับและเป็นความศรัทธา ของกลุ่มที่ศรัทธาองค์พญานาค คนที่ไม่ศรัทธาก็ไม่ควร ที่มายุ่งเกี่ยวไม่ควรที่มาออกความเห็นใดๆทั้งสิ้น นะครับเพราะว่าการที่ ไปโจมตีไปด่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ทำอะไรคุณหรอกครับแต่คนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเอาตีนถีบปากท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ครับเรื่องความเชื่อมันเป็นเรื่องสำคัญ มันไม่มีความงมงายหรอกครับ คนที่ ไม่เชื่อต่างหาก คือคนที่งมงายที่ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฟังแล้วก็งงๆแล้วก็พยายามแปลเอาละกันนะครับ ก็บริจาคมาได้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับจะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐาน นะครับการที่ผมบอกว่าองค์ปู่แม่ย่าองค์เสมือนจริงเสมือนจริงคือ ไม่ใช่เสมือนจริงเพราะผมไม่เคยเห็นองค์ท่าน เสมือนจริงก็คือเท่าตัวคนจริงครับผมพูดผิด เท่า เมื่อเท่าคนจริงนั่นแหละเท่านั้นได้อธิบายเพราะบางทีคนที่ฟังก็ไม่ได้ฉลาดเหมือนที่ผมคิดทุกคนนะครับก็บอกว่าเอ๊ะ อะไรว่าสร้างเสมือนองค์จริงมึงเคยเห็นองค์จริงเหรอครับผมก็บอกให้ผมไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงๆนะครับถ้าเห็นแล้วก็จะมาบอก แต่ผมพูดผิดไงคือเสมือน คนเท่าคนจริง นะผมก็ให้เกียรติท่านก็เป็นองค์จริงก็เท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็จะบูชาพ่อปู่แม่ย่าองค์บูชานะครับก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทองค์เล็กลงมาหน่อยเจ็ดเสียนก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งเป็นเหล็กน้ำพีและตอนนี้มีองค์คู่นะครับพ่อปู่แม่ย่าคู่กันเลยก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกัน นะครับและพระนางพญาสยามก็เก้าสิบเก้าบาทเงินก็เอาไปสมทบทุนสร้างนะครับผมกำลังจะทำฐาน เพื่อรองรับพ่อปู่พ่อปู่แม่ย่านี่ก็ไปสั่งทำสวยงามมาก ก็ทำเสร็จก็จะมาตั้ง ที่ฐานแล้วก็มีหลังคาเพราะว่าไว้ใต้ต้นโพเกิดกิ่งต้นโพหักมันจะมาโดนองค์ท่านเสียก็จะมีหลังคา นะครับก็คาดว่าถ้าบุญบารมีมีพอก็จะสร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการฉลองใหญ่ นะครับ ก็ inbox มาคุยกันได้นะครับ ใน Facebook ดร.กฤชพลเดชวิสัย นะครับ นี่ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณผู้ที่สนับสนุนผมขอบคุณช่องต่างๆที่นำผมไปลง นะครับขอบคุณผู้ติดตามทั้งอยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศ นะครับผมก็พยายามจะไลฟ์สด วันเว้นวัน ก็จะดีกว่าเพราะผมรู้สึกมีความสุขในการไลฟ์ตอนสามทุ่ม เลิกสี่ทุ่มกว่าผมก็จะไปหาบรรยากาศ เพลินๆนะครับครั้งต่อไปถ้าวันนี้เวลาเวลาก็จะไปที่นาวัดใหญ่ นะครับถ้าไม่มีเวลาก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี